ต้นนี้มันต้นอะไรอ่ะ
ต้นเท่าครกใบปกดินตะไคร้แฮ่นั่นถูกต้องไหม
ไม่ได้
เฮ้อะไร
ต้นอะไรก็ไม่รู้นี่ไง
อ๋อต้นอะไรก็ไม่รู้ครับคุณผู้ชมครับ
ป่าจริงๆอ่ะจะเรียกพี่เจี๊ยบมาเพราะช่วงนี้เป็นช่วงชวนชิมอยากจะพาคุณผู้ชมไปกินแล้วจริงๆอ่ะอยากไปกินเองด้วย
ใช่ จัดให้เลยวันนี้เป็นร้านชาบูกันแล้วกันชาบูร้านนี้อร่อยมาก
อร่อยแน่นะ
มีทั้งหมดสิบสาขา
พูดชื่อก่อน
ชาบูหน้าหม้อ
โอ้โหเหมาะกับพี่เจี๊ยบมากค่ะ
เฮ
ดูจากหน้าแล้ว
้ดีใจถูกต้องฮะเหมาะกับพี่ที่สุดแล้ว
ไปกินกันดีกว่าค่ะชาบูหน้าหม้อถนนจันทร์ค่ะ
เชิญเลยครับ ช่วงอร่อยชวนชิมสนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะฮะนัดเจ้าของร้านไว้เรียบร้อยแล้วว่า
อ๋อ
เขาเอ่อเจ้าของร้านอยู่ไหมครับ
อ่า อ๋อตรงนี้เลยครับ
โอ้ไม่น่าละครับสวัสดีคร
อันนี้ไงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
บัโอ้ไม่น่าไปเสียงแข็งกับเขาเลยเนาะ
บ ยินดีต้อนรับ
เนอะ
ครับผมยินดีต้อนรับนะอันนี้คือคือคุณต่อั
ครับ นี่คร บ
คุณต่อคุณต่อเมื่อกี้เราแอบบอกคุณผู้ชมไปว่ามีสิบสาขา
นะฮะเจ้าของร้าน
มีที่ไหนบ้างอะไรยังไงบ้างลองแจกแจงให้สักนิดนึงได้ไหมคะ
จะมีที่ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ลาดพร้าว ร้อยหนึ่ง นะครับอ่าวัชรพลอ่าที่ตรงนี้อ่า
ครับ อือฮึ
ถนนจันทร์
ถนนจันทร์สี่สิบสาม เป็นสาขาที่ เจ็ด นะครับอ่าร้านนี้จะเปิดจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามถึงสี่ทุ่มนะครับ
อืม
อ่า
แล้วก็ เสาร์อาทิตย์จะเปิดตั้งแต่เที่ยงถึงสี่ทุ่มครับ เราจะมีตั้งแต่
เออ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทสองร้อยห้าสิบเก้า
ครับ
บาท แล้วก็สามร้อยห้าสิบเก้า
ครับ
บาท ตัวเด่นของเราก็คือเราไม่จำกัดเวลาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมานั่งได้ทั้งวันเลยตั้งแต่ร้านเปิด
ปกติอะ
นั่งได้ทั้งวันนะครับ
ยันร้านเลิกเลย
พี่เจี๊ยบกินได้ก็นั่งได้เลยครับ
โอ้โหไม่มีไล่ด้วยครับผมชอบตรงนี้
<laughs> ครับ
และชอบอีกอย่างหนึ่งชื่อร้าน
ชื่อมันมาจากการกินชาบูอยู่หน้าหม้อครับ เป็นง่ายๆ
อืม
คอนเซ็ปต์ง่ายๆครับแต่มันตลกตลกหน่อย
นะ
แล้วก็แล้วก็
ครับครับ
มันดูน่ารักมันมีกิมมิค
ฟังแล้วติดหูนะติดหูคนก็
ใช่ครับ
อืม
จะแบบว่าเหมือนแบบชาบูหน้าหม้อนึกถึงหน้าอย่างนี้
อืมนะโอ้ยน่ากินนั่งกินหน้าหม้ออยู่ไอ้ปลายบางคำมันก็ออกทีวีไม่ได้
<laughs> อ่า
ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่าฮะ
ครับเชิญครับ
ครับผม ตรงไหนฮะประตูเปิดตรงไหน
ทางนี้ค่ะ
ตรงนี้ครับ
ฮะ
เชิญครับ
ข้างใน เอาละครับนะฮะเปิดเรียบร้อยแล้วอันนี้น้ำซุปเป็นสูตรของที่ที่นี่เลย
เรียบร้อย
ที่ร้านเลยครับ
มีกี่
ที่ร้านเลยใช่ไหมฮะ
เป็นสูตรพิ
ซุปคะ
มีซุปสองแบบนะครับ จะเป็นซุปหมูกับซุปไก่นะครับ
ซุปอะไรบ้าง
อ่านี่นะคะเป็นน้ำจิ้ม
เอาละฮะน้ำจิ้มสองอย่าง
สุกี้
สุกี้อันนี้น้ำจิ้ม
พอนสึพอน
สึ
คอนเสิร์ต
สึก็จะเป็นเปรี้ยวๆในที่นี้เขามีของทอดด้วยนะคะเป็นของว่างนี่
ครับ ของว่างจะเป็นลูกชิ้นกุ้งกับเกี๊ยวปลานะครับ
นี่อันนี้เป็น
อ่าจิ้มกับน้ำจิ้มไก่ได้นะครับ
น้ำจิ้มไก่
จิ้มไก่ขออนุญาต
อ่าครับ
เกี๊ยวปลาใช่ไหมคะ
ครับ
นะฮะแป้งน้อยๆนะครับคุณผู้ชมครับเนื้อปลาหนึบ
เฮ้ยเราชอบมากเลยเพราะว่าแป้งเขามีความกรอบนะคะแล้วเนื้อปลาคือไส้เขาเยอะมาก
เยี่ยมยอด
มีเนื้อหมูมีกี่แบบอะไรยังไงบ้างคะ
เนื้อเราจะมีอยู่ห้าแบบนะครับเนื้อก็จะเป็นเนื้อปนยังคำนะครับเราจะหั่นต่อเมื่อคนสั่งนะครับเนื้อแล้วก็
อันนี้ถือว่าดีนะรสชาติเนื้อยังอยู่
อันนี้ก็กุ้งแล้วก็มีหมูสไลด์ครับ
หมูสไลด์
นี่เป็นหมูสไลด์คือหั่นมาเป็นเป็นชิ้นบาง
ครับเป็นตัวเด่นของร้าน ใช่ครับ
โอ้บางอย่างนี้แค่จุ่มนี่ก็เรียบร้อย
เฮ้ยบางจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับแบบเนี้ย
แล้วแล้วเป็นเนื้ออันนี้เป็นเนื้อสไลด์แต่มีติดมัน
ใช
คือ่ดี ตัวหมูเขานุ่มมากนะคะแล้วก็มีความติดมันนิดนึงมันทำให้แบบมันเลิศอ่ะ
ถ้าไม่ติดมันเลยมันแปลกๆนะมันต้องให้ติดมันนิด
มันจะมันจะเหนียวนิดนึงต้องติดมันนิดนึงเฮ้ยแต่ที่เด็ดกว่าคืออะไรวะ อยากให้กินอันเนี้ย
ๆอะไรฮะ
ข้าวกระเทียมคือดีมาก
ข้าวกระเทียมเป็นตัวเด่นนะครับของร้าน
คือข้าวกระเทียมอร่อยมากปกติอะถ้าเกิดว่าเป็นร้านชาบูอะตัวข้าวกระเทียมเนี่ยจะจืดหน่อยแต่ที่เนี่ยกินเปล่าๆยังได้อะเราใส่กระเทียมมาเยอะมาก
เขามีรสชาตินะฮะแล้วก็โรยกระเทียมกรอบให้แบบนี้เลยนะฮะกระเทียม
กลมกล่อม ใช่ครับ
ใช่อร่อยมากอร่อย
อันนี้
อันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้นนะครับ
อร่อยมาก
ติดตา
ดูลักษณะสามชั้นของเขา
ครับ
อันนี้อันนี้ถือว่าราคาเท่าไหร่คำตอบ
อันที่พี่เจี๊ยบทานอยู่เซตนี้ก็จะเป็นสามห้าเก้านะครับ
สามห้าเก้าคือมีเนื้อเมนู
ครบทุกอย่างครับมีของหวาน
ท็อปแล้วใช่ไหม อ่า
ทุกอย่างเลยครับ
อืม
หมูสามชั้นสไลด์แบบบางนะฮะส่วนหนังก็จะกรุบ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 หน่อยๆนะฮะ
ลูกชิ้นมีกี่แบบอะไรยังไงบ้าง
อ๋อลูกชิ้นจะมีเป็นสิบแบบเลยครับครับ
คือถ้าเกิดว่าเลือกเซตเซตใหญ่ก็จะได้หมดทุกอย่าง
อันนี้ก็จะเป็นตัวเด่นเหมือนกันครับ
นี่อะไรเอ่ย
อันนี้คืออะไรคะ
เต้าหู้อ่าชีสครับ
ชีส
ข้างในเป็นไส้ชีสครับ
อ๋อ
อันเนี้ย
ชีสก็จะไหลออกมา
นี่ก็ต้องร้อนเนี่ยร้อนร้อนชีสก็จะไหลใช่ไหมฮะเราใส่
อันเนี้ย
ครับ
ทั้งหมดเลยชอบชอบ
อันเนี้ย
หมูทรงเครื่องครับ
หมูทรงเครื่องเป็นอันนี้ก็เป็นสูตรเด็ดพิเศษของ
ครับ ใช่หมูทรงเครื่องหน้าหม้อเลยครับอันนี้ครับอ่า
หน้าหม้อ
อืม
อ่าหมูทรงเครื่องหน้าหม้อ
หมูทรงเครื่องหน้าหม้อ
ครับ
สูตรพิเศษของเขา
ครับ
นะฮะแล้ว
นะคะ หมูทรงเครื่องหน้าหม้อ
ใหญ่นะ
ใหญ่มากครับ
ดึงมากแบบเด้งดึงอะพี่เจี๊ยบอยู่อะพี่เจี๊ยบได้กินอันเนี้ย
มันอร่อยเลย
เนื้อไหมเนื้อไหมเนื้อไหมในระหว่างที่รอ
เอากุ้งใส่ดีกว่าอันนี้เป็นกุ้งอะไรเอ่ยเอากุ้งก่อนดีกว่า
อ่าเนื้อ
กุ้ง
อ่ากุ้งสดนะครับ
กุ้งสดๆนะฮะ
ครับ
ซีฟู้ดมีอะไรบ้างคะซีฟู้ด
เป็นกุ้ง ต้องหวานมากอะกุ้งตัวเนี้ย
ซีฟู้ดเราจะมีปลา มีปลาหมึกมีเอ่อแมงกะพรุนมีกุ้ง
ปลาหมึก
เอานี้ไหมเอานี้ไหม
อันนี้อะไรคะอันนี้อะไรคะ
ครับ
เบคอนปะ
อันนี้เบคอนครับ
อ่ะมันต่างจากหมูสามชั้นเหรอ
หมูสามชั้นมันเป็นหมูสดเธอแล้วมันก็จะมีรสชาติที่เค็มๆไงถ้าเป็นหมูลมควันแบบเนี้ย
ครับ
อร่อยมากจริงจัง
เนื้อแล้วนะ
มามามาอันนี้เนื้ออะไร
เนื้อเลยครับ อันนี้เนื้ออ่าใบพายครับครับ
นี่ก็เป็นเนื้อเนื้อคนอย่างทำหมดเลยใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
คือเรียกได้ว่าที่เนี่ยราคาไม่แพงแต่สินค้าพรีเมียมจริงๆ
ใช่ครับ
มีแบบมันแทรกนิดๆแล้วมันนุ่มนุ่มสุดๆเนื้อมีสามแบบมีใบพาย
อืม
น่องลายครับ
น่องลายอันนู้น
แล้วก็สันนอก
ลูกชิ้นชีสดีกว่า
อันนี้คือที่หยุดเกรงใจ
อ่าลองกินเลยครับ
ที่หยุดคือ
มันใหญ่ขึ้นอ่ะทำไมมันใหญ่ขึ้นมันบวมขึ้น
มันพองไง
พองเดี๋ยวต้องลองหั่นออกมาครับแล้วจะมีชีสไหลออกมาครับ
ไหนไม่ชีสใส่มาคือเวลาถ้าอันเนี้ยแนะนำเลยนะถ้าเกิดว่าเราจะกินนะต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงนะมันจะลวกปากเราได้เพราะไส้ชีสเขาแบบ
ร้อนอยู่นะฮะ หลายๆร้านนะครับชาบูผมว่ามีเยอะมีหลายร้านมากมายนะฮะแล้วแต่คุณชอบสูตรของใครของใครนะฮะแต่ที่นี่นะฮะผม บอกตรงๆเลยว่าเขา perfect นะแต่จริงๆผมชอบน้ำจิ้มสองอย่างนี้นะ
ใช่ ใช่น้ำจิ้มเขาคือดี
นะฮะ ดี
น้ำจิ้ม
งา
เลย
พิเศษครับ
มมากน้ำจิ้มพิเศษมีความ
นะฮะ
ครับ
อร่อยทุกอย่างข้าวผัดกระเทียม
อืม
ที่สุด
เด็ดมาก หอมกลุ่นอยาก
ที่สุด เอางี้พี่ไปดูไหม
ได้ครับเดี๋ยวเชิญอ่าไปดูเดี๋ยวทำให้ดูเลยครับ
ผมตอบหรือยังผมตอบหรือยังว่าผมจะไปหรือเปล่า
อ่า ยังไม่ได้ต่อ
โอเคโอเคผมไปแล้วพูดกันขนาด
ไปยังก็ต้องไป
อ่า
นี้แล้วเดี๋ยวไปดูในครัวนะฮะว่าข้าวผัดกระเทียมเขาทำกันยังไง
ได้ได้ เดี๋ยวกินเนื้อเผื่อ
ได้จ้า ชิมไปแล้วกับข้าวผัดกระเทียมนะครับผมทีนี้มาดูวิธีการทำนะครับและคนทำสาธิตก็คือคุณนุ่นนะครับผู้จัดการร้านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
เอาละครับเราใช้ข้าวอะไรคุณนุ่น
เอ่อเป็นข้าวหอมมะลินะคะ
เริ่มได้เลยครับผม
นี่ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ
ครับน้ำมันพืช
ใช่ค่ะ อ่าพอน้ำมันร้อนแล้วเราก็กระเทียมลงไปเจียวก่อนนะคะเจียวกระเทียมให้หอมนะคะ
โอ้โหหอมมากครับผม
กระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะเราก็จะใส่เอ่อเนยนะคะ
เนย เอาครับเอาเนยเข้าไปผัดอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิดความหอม เอาละครับข้าวหอมมะลิของเรา
อันนี้นะคะใส่ข้าวลงไปนะคะ
เอาละครับเติมรสชาตินะฮะใช้ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์ อย่างนี้เราไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใส่ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวก็ได้
เสร็จแล้วค่ะ
เอาละครับเรียบร้อยนะฮะ ที่ใหญ่แบบนี้เลยฮะเวลาเสิร์ฟเราก็ไปใส่ถ้วยเล็กแบบนี้นะแล้วก็ตักใส่จานของเรานะครับเพื่อเสิร์ฟกับ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าของเรานะฮะใหม่ๆหอมจริงๆขอบอกนะครับเอาละครับขอบคุณมากๆครับคุณนุ่นครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปต่อที่โต๊ะอาหารเลยครับผม
อยากกินแล้วเอ๊ะเอ๊ะมาแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ครับ
ของหวานไง
ของหวานนะครับ
นะฮะของหวานมีอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นลอดช่องวัดเจดนะครับกับเฉาก๊วยชากังลาวครับ
ฮะ นะอันนี้ก็คืออยู่ในชุดของบุฟเฟ่
ใช่รวมอยู่ในสามห้าเก้าเลยครับอ่าราคาอื่นไม่มีนะครับ
ไม่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นของล้างปากที่ดีมากนะคะตัวลอดช่องกับตัวเฉาก๊วยอืม
นะฮะกะทิสดๆหัวกะทินะครับและอันนี้ก็มีเนื้อเฉาก๊วยนะครับเคี้ยวไปก็จะหนึบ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 ได้กินเ
ดี
ครับ
ฉาก๊วยของแท้ๆเลยนะฮะนี่จากกลางลาวเอาละครับคุณผู้ชมครับนะฮะ ต้องบอกว่าอร่อยจริงๆนะครับสำหรับชาบูหน้าหม้อ
ใช่ค่ะ
นะครับสาขาที่เราอยู่นี่ก็คือถนนจันทร์
ถนนจันทร์ซอยสี่สิบสามนะคะ
นะฮะ
ใช่ครับ
ชื่อโครงการ
Green Place ครับ ซอยนี้คือจะเป็นซอยวัดไผ่เงินนะครับจะเข้าได้หลายด้านเลยครับ
ครับ
จะเข้าในถนนจันทร์
อืม
สี่สิบสาม ก็ได้
ครับ
ถนนจันทร์ ยี่สิบเจ็ด ก็ได้นะครับหรือว่าสาธุประดิษฐ์
อือฮึ
ยี่สิบ ก็ได้ครับครับ
คุ้มเกินคุ้มนะฮะกับความอร่อยแบบนี้กับชาบูหน้าหม้อนะฮะวันนี้ซีดีเรามีมอบให้นะครับนั่นก็คือซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ครับเอาละครับยังออกจากบ้านทันนะตอนนี้นะเพิ่งตอนเย็นเองนะครับเราปิดตั้งสี่ทุ่ม
ใช่ เพราะฉะนั้นนะคะ
ครับ
มาที่นี่เลยนะคะ ชาบูหน้าหม้อนะจ๊ะ ถนนจันทร์ซอยสี่สิบสามวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณต่อมากค่
ครับ
ขอบคุณ
ขอบ
ะ
มากคร
คุณมากครัับอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้ว
บ
ใช่ค่ะอีกไม่กี่วันนะคะ
ครับผม
จะเป็นวันจักรีวันที่ หก เมษายนนั่นเองนะคะก็
โอ้แฟนเก่า
ระลึกถึงนะคะ
ครับ
บุญคุณของราชวงศ์จักรีของเรานั่นเองนะคะที่
นะฮะ วันสถาปนา
ใช่ทำให้เราเป็นมีประเทศไทยมีราชวงศ์จักรีมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ
นะครับ เหลืออีกห้าวันเท่านั้นเองนะฮะ
เอาวันนี้หมดเวลาของพวกเราแล้วนะคะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเราจะไปเสาะหาของอร่อยมาไม่ว่าจะเป็นร้านไหนว่า
ครับผม ฝากคุณผู้ชม ก็นี่ไง <laughs> ของอร่อยมาฝากคุณผู้ชมวันนี้เราดูไม่เข้ากันมาไปมันเป็นเพราะว่านั่งรถคันเดียวกันป่าวะเออมันคนละแนวกันเลยไปรับส่งคนละมุกหมดอะ
เอาวันนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ